ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็นไลฟ์กับ mini meet and greet ค่ะก็จะจัดขึ้นเพื่องานวัตสันกับ
อืม
It'S SKIN เพราะว่าเราก็มีวางขายที่วัตสันด้วยแล้วก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะก็จากงานแรกที่เราเคยได้ร่วมงานกันก็ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะแฟนคลับก็น่ารักให้ให้การ support เป็นอย่างดีเราก็เลยอยากจะจัดอีกงานหนึ่งขึ้นมาก็รูปแบบจะแตกต่างจากงานที่แล้วเพราะงานที่แล้วจะเป็นงาน Meet and Greet เฉยๆนะคะงานนี้เราก็เลยเพิ่มในส่วนของไลฟ์เข้ามาด้วย
อืม ครับ
อืมก็อย่างอื่นต้องขอบคุณพี่แพทมากๆเลยนะครับ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่แบบว่ายังคิดถึงกับเจมส์กับพี่เน็ตอยู่ให้มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณแบบอ่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่ให้การ support งานนี้มากๆเลยนะครับก็รู้สึกดีใจก็บรรยากาศก็เปลี่ยนไปจากเดิมเพราะว่า
อืม
ไอ้ครั้งก่อนสถานที่ก็ดีอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ก็คือแบบยิ่งกว่าเดิมอีกก็ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับ
ะ
ก็สำหรับเน็ตนะครับก็ขอบคุณนะครับผมพี่แพตตี้แล้วก็ขอบคุณทาง It'S SKIN ด้วยนะครับที่เหมือนกับยังเอ็นดูเน็ตเจมส์นะครับผมแล้วก็ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับหวังว่าครั้งที่สามอาจจะมีนะครับผม <laughs> ครับ
ไอ้รู้ได้ยังไง
ตัวเซรั่มหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ วาย อี แล้วก็ วี ซี ครับ
ครับผมก็ส่วนเน็ตนะครับเหมือนกับ วาย อี นะครับผมเหมือนกับมันจะช่วยเรื่องอ่าผิวคนที่ผิวแห้งนะครับผมพอใช้ตัวนี้มันก็เหมือนกับเพิ่มความชุ่มชื่นนะครับผมครับ
อืมครับผมของเจมก็ได้ตัว วี ซี ไปก็คือตัวนี้อ่าคือตัวนี้จะเหมาะสำหรับใครที่แบบต้องการแบบผิวให้สว่างแล้วก็แบบให้แบบปรับรอยดำรอยแดงผิวสม่ำเสมอกันก็ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยครับใครที่มีปัญหานี้ก็อย่างที่บอกไปใช้ร่วมกับครีมกันแดดด้วยมันก็ทำให้แบบประอ่าประสิทธิภาพในการกันแดดได้ดีขึ้นไปอีกครับผมเพราะว่าเป็นสาร
อืม ครับ
antioxidant อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็คือต้องใช้คู่กันอะครับคือเหมือนกับมันจะช่วยเหมือนกับช่วยประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมอย่างเช่นของเน็ตก็จะลง base ก่อนครับผมแล้วก็ตามมาด้วยตัววี
ใช่ ตัว วี ซี
ซี ครับผม
ครับคือของเจมอะตัว วี ซี เป็นสูตร Advanced จากวี
อืม
ซี ตัวเดิมครับผมก็ถ้าเผื่อใครที่เป็นแฟนของ It'S SKIN ก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัววิตามินซีอะครับจะดังมากๆแล้วทีนี้พอทาง It'S SKIN ได้ปรับเอ่อได้อัปเดตสูตรใหม่อะไรเงี้ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการแบบ แต่ละสรรพคุณได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่ครับแต่ว่าคือถ้าอยากเห็นผลมากขึ้นต้องใช้คู่กันนะครับผมตัว วาย อี แล้วก็ วี ซี ครับผมใช่ไม่ลองไม่รู้ครับผม
อ๋อก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี แล้วก็วัตสันเรามีลงทุกสาขาเนาะก็หยิบซื้อค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกหรือว่าใครไม่สะดวกจากบ้านก็สามารถเข้าเว็บออนไลน์ของวัดสันซื้อได้เช่นกันค่ะ
อืม อืม
อย่างแรกเลยต้องอยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็
อืม
support เป็นอย่างดีก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆที่เลือกมางานของเราค่ะก็ อยากขอบคุณแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในงานหน้าๆค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ It'S SKIN ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ชื่นชอบเอ่อในตัวสินค้าของ It'S SKIN นะครับก็ถ้าเผื่อใช้ดีก็อย่าลืมบอกต่อๆกันด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ It'S SKIN นะครับผมมีหลายสูตรให้เลือกเลยนะครับผมก็ลองลองเลือกลองใช้กันได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครใช้แล้วดีบอกต่อได้นะครับผมแนะนำเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ก็ได้ครับผมอย่าลืมซื้อกันนะครับ